สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎ ก็มีเรื่องเล่านะครับเรื่องหลวงปู่เทพโลกอุดร ซึ่งเป็นการสนทนาธรรมนะครับของ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับกับลูกศิษย์ท่านได้พูดถึงหลวงปู่เทพโลกอุดร เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎด้วยนะครับ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หลวงปู่เทพโลกอุดร ฉันฟังมาตั้งนานโลกอุดร โลกอุดรใครหนอ มีวันหนึ่งก็เลยนั่งอยู่ใครกันหนอ อ้อพอเจอหน้าก็ร้องอ้อเลย แต่ว่าท่านพวกนี้ทั้งหมดเดิมทีต้องมาจากพุทธภูมิก่อน พอใกล้จะเต็มก็ลา ลาจากพุทธภูมิเป็นสาวก ก็เลยต้องทำงานพุทธภูมิ ถ้าสาวกจริงเขาไม่เอาด้วยหรอกเขาทำงานเฉพาะเรื่องของเขา ที่เห็นว่ามีเยอะๆทำได้ก็เงียบชี คืองานของเขาไม่มี พวกนี้ถ้าถึงจุดเขาเว้นงาน คือต้องทำงานตามหน้าที่มันมีเรื่องหนึ่ง ที่เราพูดกันแล้วเหมือนเป็นคนบ้า ไอ้ก่อนที่จะลงมานี่มันมีสัญญาใจ ว่า จะมาทำงานอะไร เวลาลงมาเกิดใหม่ๆไม่รู้เรื่องหรอก จิตไม่ถึงที่สุดถ้าจิตถึงที่สุดกระเทาะเปลือกสัญญาอีตอนนี้แหละงานอื่นที่เคยทำมาแล้วก็โยนทิ้งทั้งหมดเอาเฉพาะงานของตน ไปไปมามา ก็ไปเจอท่านไปเจอกับท่าน ฉันอยากนึกจะเจอก็ชนปั้งเลย เมื่อชนปั๊บ ถามว่าเป็นพุทธภูมิมาก่อนใช่ไหม คือว่าพวกนี้ ถ้าไม่สงสัยแกไม่รู้เรื่องฉัน ถ้าสงสัยก็ชนกันเมื่อนั้นแหละ ต่างคนต่างขี้เกียจด้วยกัน มันไม่เก่งแล้วมันต้องเก่งมาตอนต้น ตอนต้นก็อยากเก่ง ไอ้นักมวยตอนที่หัดใหม่ๆไปไหนกำหมัดยิกยิก ฉันเป็นนักมวย เอาเข้าเป็นแชมป์แล้วเขาก็เลิกพระก็เหมือนกันแก่แล้วก็เลิก แก่ก็มีเรื่องเด็กขี้เกียจจะรู้อะไรไปทางไหนก็ตายแง่แง่ อย่างพวกนี้ตายแล้วจะไปไหน หาทางให้มันไปให้ไป แล้วไม่มาใช่ไหม อะไรบ้างที่เราจะเปลื้องความทุกข์ไอ้การเวียนว่ายตายเกิดก็ภาวะจิตมุ่งตรงสู่นิพพาน คือไอ้การอยากรู้ อยากเห็นก็เลิกกัน แต่ว่าเหตุใหญ่มันชนกันเข้าก็ต้องรู้สงสัยเขาก็พูดไปเรื่อยเลยโลกอุดรโลกอุดรคือใคร ก็มีคนหนึ่งบังเอิญเข้าไปพบ แล้วก็ขอถ่ายภาพภาพแรกเป็นพระ กล้องเดียวกันถ่ายทีเดียวขอถ่ายอีกกันที ขอถ่ายอีกกันเสีย มีภาพนุ่งสรงผ้าขาวม้า คาดพุงมีดเหน็บ ถามมึงถ่ายอะไร ฟิล์มเดียวกันครับ ขอถ่ายครั้งที่สองแกลกกันเสียก็ไม่เสียได้อีกภาพหนึ่ง ถ้าได้ซ้ำก็เสียฟิล์ม เปล่าใช่ไหม พวกตกใจใหญ่เป็นไปได้หรือ เขาเป็นจะถามทำเกลืออะไรก็เพราะมันเองมันเห็นเอง ถามเป็นไปได้หรือเป็นไปได้แล้วไม่น่าจะมาถามเลยโลกอุดรชื่อจริงๆก็อุตระ พระที่นำพระไตรปิฎกเข้ามาสุวรรณภูมิ อุตระ กับโสนะหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วถ้าถามว่าอยู่ได้ยังไง อย่าลืมคำหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดถ้าคล่องอิทธิบาทสี่ สามารถจะอธิษฐานร่างกายอยู่ถึงกับหนึ่ง อย่าลืมนะผู้ที่คล่องอิทธิบาทสี่คือพระอรหันต์พระอนาคามี นี่ถือว่ายังไม่คล่องเพราะอะไร ยังตัดสัญโยชน์อีกห้าไม่ได้ ถ้าพระอรหันต์ก็ถือว่าคล่องไอ้คล่องไม่ใช่ว่าเฉยๆฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ว่า ก็ว่าได้นี่ ไม่ได้นะ จากหนังสือธรรมวิโมกข์ปีที่6ฉบับที่56หน้า 47-48 ครับท่านผู้ฟัง นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ครูกฎหามาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ ครับสุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยบารมีหลวงปู่โลกอุดร จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ หากครูกฎผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้ครูกฎขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ